ดูเพลงดิอ่ะ เพลงอย่างเจ็บอ่ะ
ผมไม่ได้มั่นใจหรอกนะ ว่าพี่ผมอะ จะเชื่อผม แต่ผมมั่นใจว่าชีวิตเนี้ย ผมไม่เคยโกหก แล้วคนอย่างคุณอะไปพูดแบบนั้นอะ
คนอย่างเชอ
ผมจะรู้สึกยังไง
คนยังไงอะคะ
ก็คนเหี้ยไงครับ
เหี้ยไงอะคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพลง
แล้วอย่างนี้มันไม่เหี้ยหรอครับ ที่พยายามสวมเขาให้คนรักอะ
สวมเขายังไงเหรอคะ คืออันนี้รู้จริงๆแล้วใช่ปะถึงมาพูดแบบเนี้ยค่ะ
อ้าวก็ต้องรู้จริงสิครับ ไม่งั้นผมจะเอามาพูดบอกพี่ผมทำไมอะผมจะต้องแต่งเรื่องเหรอ คุณกำลังว่าผมตอแหลอยู่ไงตอนเนี้ย มันไม่ต้องใจเย็นกันแล้วเว้ยเพลง
ไม่ได้พูดนะคะ
อื้อหือ ไม่บอกให้เขา
ทำไมพี่กูอย่างนี้หรอ
ว่าเขาบอกว่าไปถ่ายเปลี่ยนหลุดกลางก่อนนะ
ไม่เครื่องเลยก็ได้
เฮ้ย
ผมจะบอกคุณไว้ก่อนเลยนะ
ชุบ
ว่า
เจ๊ ชุบเขามาถามอะไรเรื่องนึงด้วยได้ป่ะแล้วข้องใจเหมือนกัน ข้องอ่ะ
เปลืองจัด
อยากให้มันเคลียร์ไป
ครับได้ครับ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 ได้เลยคุณแม่
โคตรเปลือง
คุณแม่ของไม่ได้เหรอ
ข้องจริงข้องจริง
เอาเลยอย่าลืมเขานะเอาแบบว่า
ไม่รู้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 
เอาแบบว่าคุยกับเขาได้ครับ
โทษทีเมื่อกี้คิดช้าไปหน่อย
อารมณ์เหมือนปีเตอร์เลย
เจอ
ค่ะพี่แล็บ
พี่แล้วนะ
ครับ
พี่อ่ะ พี่มีอย่างหนึ่งอยากถามเชอ คือจริงๆพี่เจอเรื่องนี้พี่ก็แบบแอบสตันอยู่นะ พี่ไม่ได้เลือกที่จะเชื่อใครแต่พี่ใช้ วิจารณญาณของพี่อะไต่ตองเอง เอาเป็นว่าพี่ไม่ขอความคิดเห็นแล้วกัน แต่พี่มีเรื่องหนึ่งข้องใจกับเชอมาก คือพี่ต้องบอกก่อนว่า พี่สาวคนเนี้ยเขาเป็นพี่สาวของพี่ มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่สภา วันที่เชอเข้ามาคุยกับพี่อ่ะ
ครับ
พี่อยากรู้ว่าเชอรู้จัก พี่คนนี้ไหม
พี่ พี่
เคยรู้จักเขาไหม
อันนี้ เหมือนเชอเคยคุยกับพี่มาลีไหมใช่
อ๋อมารี
อันนี้พี่มาลีเชอไม่เคยคุยค่ะ
อืม คือมันมีบางเหตุการณ์หรือว่าพี่คิดมาก
ไม่เคลียร์แล้วเนาะ
ข้างหมดแล้ว
โอเคเจ๊เคลียร์ละ
สิ่งที่แบบ ที่ผมที่น้องผมแทงคุณอะ
เขาเกิดมาแล้วครับคุณหมอเมื่อกี้เขายังไม่ตาย
มันไม่เกี่ยวกับคุณกับผมนะเรื่องของพี่เฉินอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับตรงที่ว่า คุณพูด คุณไม่ยอมรับ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เหมือนคุณกำลังด่าผมอะว่าผมใส่ร้ายหรือตอแหลอะไรสักอย่าง
ก็ไม่ได้พูดนะคะ
ก็นั่นแหละครับไม่ต้องอ้อมมันคือผมพูด
ไม่ได้
เฮ้ย
ตรงๆไง
อ้อมค่ะอันนี้คือ
ไม่เศร้าซะหน่อยเหรอ เจอ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ยังจะร้องอยู่เลย
เสแสร้งมาก
อย่ามากระติกได้ปะ
อันนี้พูดตรงๆตอนที่เชอคุยเฉยแล้วเธอเศร้าอะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งดีนะ แล้วพอมาเห็นอีกแบบหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ อยู่คนละมุมเหมือนเนาะ บางมุมก็เลยเปลี่ยน
ผมไม่รู้หรอกนะ คุณจะย่ำแย่หรือฟื้นฟูเท่าไหร่แล้ว แต่ ผมไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ คุณไปบอกแก๊งคุณด้วยแล้วกัน ให้ใส่สูท
เชี่ยอย่างโหด
แล้วไปเจอที่สภา
ตอนนี้เหรอคะ
เหตุผลอะไรครับเนี่ยเผื่อจะพาถาม
เป็นคำพูดครับ ที่ รู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบ
เออ เป็นคำพูดแอบแฝงเหรอครับอันนี้ น่าใช่แน่เลย
เพลงมึงแทงเขาเพราะอะไร มึงช่วยบอกเขาด้วยเผื่อเขาไม่รู้ มึงมาทีหลังมึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูคุยอะไรกับพี่เฉินบ้าง
ก็ พูดไม่ดีใส่พี่อะ ในเมื่อเขาพูดไม่ดีใส่ บอสเพลงมันก็ไม่สมควรที่จะอยู่ตรงนี้เปล่าวะ
เออ ไอ้เท็ด ไอ้ฟิปเปอร์ด้วยน้อง
ครับ
สรุปใครเป็นเป็ดวะ
ไอตัวฟ้า แม่งเป็นทั้งแก๊งเลยสัตว์
งั้นก็เจอกันสภา
เชิญครับ
สดจ้า
เฮีย
อ่ะ เราเปลี่ยนชุดได้ละมั้งครับไปคุณแม่
อ๋อสภาให้ผ่านค่ะตีได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ เฮ้ย ได้เผารถโอ้ย
เฮ้ย
เฉิน
ร่างลีโอหรือเปล่าเฉิน
เห็นพี่ แนวหน้า
จะระเบิดรถพี่
บ้าน้ำมันหมดไงน้ำมันหมดน้ำมันรถเขาหมดมั้ง
ใครรถคันนี้รถใครรถคันนี้รถใคร
แนวหน้าเขาปลดล็อกรถแล้ว
ไม่รู้ด้วย รถใครไม่รู้พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
นั่นนะพี่อย่าทำงั้นเลย
ไม่เติมน้ำมันให้พี่เติมน้ำมันให้น้ำมันหมด
ออกก่อนเถอะ เฉินระวังระเบิด
ไม่ระเบิดหรอก
เรียบร้อยมึง
ร้อยก็ระเบิดต่อนะไม่รอด
ระเบิดละชัวร์ ยางแตกก่อนรอบนึง
เก็ตกลับเลยอ่ะ ว่าถ้าใช่แล้วเก็ตกลับเลยอ่ะมารถแล้วอ่ะ
พี่จะไปให้ค่าอะไรกับผู้หญิงคนแบบนั้น เปลืองค่าน้ำมันไหม
จะระเบิดรถทิ้งไง
เปลืองค่าน้ำมันไหม แค่น้ำมันก็เปลืองแล้วกับผู้หญิงคนแบบนั้นอะ เอามีดควานท้องแม่งเลยเดี๋ยวมั้งกินข้าวเยอะนะ
อาเฉินมาเรียกมาคุยหน่อยดิ
อ่ะ
คุยด้วยหน่อย
เสียงเปลี่ยนง่ายจังอะ
ว่าไง
มาคุยไม่ใช่กลางถนนดีกว่ามั้ง จะดูดีๆไม่ใช่หรอ ช่วยดูใครนานๆหน่อยได้ไหมอะ
ก็ดูอยู่แล้วก็รู้อยู่
คือว่า
ครับ รบกวนเวลานิดนึงครับ
ครับพี่เบิร์ด
เฉินพี่มีเวลาแป๊บเดียวพี่ขอสกรูเลยได้ไหม
ได้ครับพี่ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปเลยครับพี่
โอเค
เดี๋ยวพี่เบิร์ดเจอเอารถไปเจอกันเลเวลเก่าก็ได้ครับเดี๋ยวรีบไปเลย
โอเคครับ
เลเวลใหม่ก็ได้ครับพี่เลเวลใหม่ก็ได้ครับ
คุยกันดีๆเด้อ
มาเลยขึ้นรถมา
เดี๋ยวใหม่นะ
ครับพี่
เนี่ยเอาคันนี้ไปไงพี่ เชี่ยรถตำนาน อืม นี่เตือนป้าแล้วเฮียชีวิต เรื่องเขาจบละ แต่เรื่องของหนู เรื่องของหนูไปพักหรือยังวะ อ๋ออีกหนึ่ง